อืม
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องคดีใหญ่ที่ตามกันมานะคะกรณีของทอยทอย
อืม
วันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวไปฝากขังนะคะแล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศช่วงที่เตรียมจะส่งตัวนายธนพัฒน์ชนกุลพิสารหรือว่าทอยทอยนะคะนักแสดงซีรีส์ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้มีดแทงแฟนสาวคือคุณชัช ชัชสรันสุวรรณกิจอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ครับ
เราเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีการไล่เลียงไทม์ไลน์ก่อนที่แฟนสาวของทอยทอยจะเสียชีวิตค่ะเพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า คืนวันที่ห้าสิงหาคมช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ยินเสียงทอยทอยกับแฟนทะเลาะกันประมาณสองชั่วโมง
ครับ
จากนั้นคืนวันที่หกค่ะต่อเนื่องกันมาเนี่ยทอยทอยออกไปแจ้งรปภ.ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านรปภ.เขาก็แจ้งตำรวจให้
อา
แล้วตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุนะคะทอยทอยก็อยู่ที่นั่นรอมอบตัวอยู่โดยบอกว่าทะเลาะแล้วก็แย่งมีดกันแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าร่องรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันนับยี่สิบแผล
โอ้โฮ โอ้โฮ
นะคะส่วนความคืบหน้าเช้าวันนี้ตำรวจคุมตัวทอยทอยจากห้องควบคุมมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็คุมตัวขึ้นรถควบคุมส่งไปฝากขังที่ศาลอาญามีนบุรี
อืม
ระหว่างคุมตัวทอยทอยไปขึ้นรถเนี่ยนะคะ
ขอโทษอะไรใครไหม
มีสิ่งหนึ่งที่เขาเปิดใจพูด
ขอโทษกับพี่พิมพ์แล้วก็พ่อแม่เขานะครับ
ผ่านทางผู้สื่อข่าวมาค่ะ
แต่ผมอยากขอโทษต่อหน้ามาก
ทอยทอยมีอะไรอยากพูดอะไรไหม อยากพูดอะไรไหมอยากจะขอโทษอะไรไหมทอยทอย อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมขอขอโทษอะไรใครไหม จะ
ขอโทษกับพี่พิมพ์แล้วก็พ่อแม่เขานะครับ แต่ผมอยากขอโทษต่อหน้ามากกว่าครับ
มีโอกาสจะไปขอเข้ามาไหม
ไปครับไปแน่นอน
นี่บอกไปแน่นอนนะ
เอออยากไปขอขมาต่อหน้าไปขอโทษต่อหน้าเลย
บอกไปขอขมาแน่นอน อืม
นะคะทีนี้ทางตำรวจค่ะบอกวันนี้ก็ได้สอบปากคำเพิ่มเติมบันทึกถ้อยคำอะไรไว้เรียบร้อยด้วยนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็จะไปให้การในชั้นศาลนะคะท้ายคำร้องการฝากขังพนักงานสอบสวนเนี่ยบันทึกข้อความคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนไว้ด้วย
ครับ ครับ
ส่วนทนายความค่ะบอกว่าได้เตรียมหลักทรัพย์ สี่แสน บาทเพื่อยื่นขอประกันตัวที่ชั้นศาลแต่ว่าอยู่ระหว่างรอให้ศาลพิจารณาอนุมัติว่าจะมีการปล่อยตัวชั่วคราวไหม
อืม
ส่วนทางศาลอาญามีนบุรีค่ะได้พิเคราะห์คำร้องเห็นว่าเป็นเรื่องร้ายแรงคดีมีอัตราโทษสูงกลัวว่าจะมีการหลบหนี
ครับ
และพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านด้วย เลยไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวนะคะ
ใช่ และปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่ายทีมข่าวเราตรวจสอบไปที่ที่เห็นนี่คือทนายเจมส์นะครับ
ค่ะ
ทนายเจมส์ในฐานะของที่ปรึกษา ของบริษัทยามาเอนเตอร์เทนเมนต์บอกว่าแม้ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวแต่มั่นใจนะครับว่าในชั้นศาลอุทธรณ์คืออุทธรณ์ขึ้นไปนะ
ค่ะ
ทอยทอยน่าจะได้รับการประกันตัวอย่างเร็วสุดน่าจะเป็นวันจันทร์ที่เก้าช้าสุดคืออังคารที่สิบสิงหาเพราะว่า คือให้เหตุผลเพราะว่าไม่มีพฤติกรรมพฤติการในการหลบหนีและก็พร้อมติดอุปกรณ์กำไล อี เอ็ม ระหว่างการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวด้วย ทีนี้จุดหนึ่งเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆแบบนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวของทนายเจมส์มีโอกาสพูดคุยเบื้องต้นกับตัวของคุณทอยทอย เป็นเพราะอะไรกันแน่ลองฟังบางช่วงจากทนายเจมส์ครับ
สมมติคุณบันดาลโทสะคุณโกรธแค้นมากๆเลย นะ คุณคิดว่าบาดแผลน่ะ มันจะลึกหรือมันจะตื้นเอาแค่นี้ก่อน
เอ่อถ้าแบบแค้นมากๆก็ก็น่าจะลึกครับตั้งใจแทง
ถูกไหม
นี่ง่ายๆนะฮะอืม
อันนี้ยี่สิบแผลอันนี้ยี่สิบแผลมีลึกแค่สองแผลโดยหลักของธรรมชาติมนุษย์ต้องต่อสู้ ต้องปัดต้องเอาชีวิตรอดถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืม
บาดแผลเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเรียงตัวสวยงามเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
และ อาจของรอยแผลเข้าหมดเลยใครที่มาให้การว่า ผู้หญิงไม่เคยฆ่าตัวตายโอ้ไปดู กรุณาไปดู เฟซบุ๊กของเขากรุณาไปดูไอจีของเขาเขาก็โพสต์อยู่ว่าเขาพยายามฆ่าตัวตายมาเป็นสิบครั้งแล้ว
อืมอืม
อืมนี่ก็เป็นนางมุมของทนายที่ก็
ใช่ครับ
รวบรวมข้อมูลทางฝั่งของทอยทอยนะคะเพื่อไปต่อสู้ในชั้นศาลต่อไป
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ